สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ มื้อนี้บรรยากาศสดๆ ครับ อยู่ไฮ่มันสำปะหลังคือเก่าครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับ พบพ้อกันกับพี่น้องครับ เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตครับ มันสำปะหลังนะครับ พันธุ์นะครับผม เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งใบครับพี่น้องนะครับ ใบงามๆ ครับ หลังจากที่เฮาได้ใส่นะครับ โฟร์ทรีไปแล้วนะครับพี่น้อง ใช้โฟร์ทรีไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ ใช้โฟร์ทรีไปแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับผม หนึ่งครั้งนะฮะ ใช้โฟร์ทรีไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องที่นะครับ สนจิตสนใจนะครับ ที่อยากจะนะครับ เอาไปใส่นี่ครับ โฟร์ทรีนะครับผม นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 10 ไร่ครับ 10 ไร่ 10 ไร่นี่ สามซองนี่เอาอยู่ครับ สามซองนี่เอาอยู่ครับ 10 ไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ใส่โฟร์ทรีครับพี่น้องครับ นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับ เอานะครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ มาเริ่มเบิ่งกันเลยนะครับ นี่ครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องผู้ลางคนครับที่ปลูกมันพันธุ์นี้อยู่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเนาะ นี่ครับ ลักษณะใบครับ หลังจากที่ใส่โฟร์ทรีไปแล้วครับ เนี่ยครับ ใบใหญ่ๆ ครับ ต้นหนาๆ ครับพี่น้องนี่ เบิ่งยอดครับ อยากออก นี่ ม่วงๆ ในจักหน่อยครับนี่ กำลังสัดขึ้นเลยครับ นี่ครับ เอามาเบิ่งลำต้นครับ ลำต้นใหญ่ครับ นี่ครับ ขึ้นต้นเดียวพี่น้อง ขึ้นต้นเดียวพร้อม โอ้ งามงาม นี่ครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มันอายุ 2 เดือนกว่าๆ นะครับ จะเข้า 3 เดือนนะครับ พี่น้องครับ มัน 2 เดือนกว่าๆ นี่ครับ เบิ่งลำต้นครับ นี่งามบ่งามจังได๋ เบิ่งลำต้น นี่ครับ ขึ้นมาเลยนี่ครับ นี่ นี่ครับ แน่นๆ เลยครับนี่นะครับ พี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งลำครับ มันสิงามบ่งามเบิ่งลำไปก่อนครับ นี่นะครับ ต้นนี้ขึ้นอยู่ประมาณสามลำครับ นี่ครับ สามลำครับพี่น้องนะครับ ก็คือประสิทธิภาพของการใส่โฟร์ทรีนะครับ ก็คือบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยสักอย่างนะครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยสักอย่างนะครับ ก็คือใส่แต่โฟร์ทรีนะครับ พี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มัน 2 เดือนกว่าจะเข้า 3 เดือนนะครับ มัน 2 เดือนกว่าจะเข้า 3 เดือนนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ อันนี้คือพันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์เด้อนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ งามๆ นะครับ งามๆ นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่ โอ้ บรรยากาศช่วงแลงๆ นะครับ ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผู้ที่เฮ็ดไฮ่มันสำปะหลังนะครับ นี่ สังเกตเบิ่งครับ โอ้ งามคัก นี่นะครับ นี่ครับนี่ โอ้ ลำนี่ขึ้นใหญ่ครับ เอกลักษณ์ของเกษตรศาสตร์ยักษ์ครับ เรื่องลำบ่ต้องห่วงครับ <laughs> นะครับ เรื่องลำบ่ต้องห่วงครับ ขึ้นใหญ่ตลอดนะ เกษตรศาสตร์ยักษ์นี่ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้นะครับ ในส่วนของลำต้นนะครับ ในส่วนของลำต้นนี่คือขึ้นใหญ่ตลอดนะครับ ในส่วนของลำต้นนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกหัวแล้วครับ สูตรต่อไปคือเป็นสูตรระเบิดหัวครับพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งนี่ครับนี่ นะฮะ สังเกตเบิ่งนี่ก็คือดินเริ่มไปแล้วนะครับ ดินเริ่มไปแล้วนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ สามต้นครับ ตัวนี้ขึ้นแล้วสามต้น ตัวนี้เอาออกเลยนะครับ พี่น้องครับ เป็นแหนงมันนี่ครับ นี่หักออกเลยนะครับ หักออกเลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปเสียดายนะครับ นี่คือสูตรต่อไปที่จะใส่ก็คือเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ เป็นสูตรระเบิดหัวปะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ ทั่วไฮ่ พันธุ์เกษตรศาสตร์ยักษ์นี่เป็นพันธุ์ที่ลำต้นนี่ใหญ่ ใหญ่ดีครับพี่น้อง ใหญ่นะครับนี่นะครับ ใหญ่ดีนะครับ ผมเบิ่งยอดเบิ่งหยังนี่ก็คือบ่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนของลำต้นนะครับ จะบ่คือพวกอีเหลืองนะครับ จะบ่คือพวกอีเหลืองนะครับ นี่เอาให้ได้ก็ได้เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ เริ่มมีหัวแล้วครับนี่ เริ่มแตกแล้วครับ ดินทรายเด้อนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ดินทรายครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ กับบรรยากาศสดๆ ครับ อยู่ไฮ่มันสำปะหลังครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ โฟร์ทรีนะ ใส่ตัวนี้ตัวเดียวครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ย พี่น้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่โฟร์ทรีตัวเดียวนะครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ย นี่ครับ สังเกตเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งครับนี่ นี่นะครับ ซองเดียวนี่เอาอยู่ครับ นะฮะ โอ้ย นะครับ ใบลายโพดนะครับ ซองเดียวนี่เอาอยู่ครับ สูตรต่อไปนะครับ พี่น้องที่จะใส่ก็คือเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับ เป็นสูตรระเบิดหัวก็จะมีอะมิโนแบคนะครับ อะมิโนแบค 1 ขวดนะครับ ผสมกับโฟร์ทรีนะครับผม 2 ช้อนนะครับ ผสมกับโฟร์ทรี 2 ช้อนนะครับ ก็คือเป็นสูตรระเบิดหัวเนาะนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเร่งครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเร่งในการ เป็นหยังคือต้องเร่งเฮ็ดให้มันสำปะหลังนี่ฟ้าวใหญ่เพิ่นว่า สังเกตเบิ่งครับพื้นข้างล่างนะครับ พี่น้อง สังเกตเบิ่งพื้นข้างล่างนี่ มันจะบ่มีหญ้าครับ เพราะว่าใบมันครับนี่ ใบมันเริ่มปกคลุมนะครับ ซ้ายขวานี่ ใบเริ่มปกคลุมนะครับ ข้างล่างนี่ก็เลยบ่มีหญ้านะครับ นะฮะ ข้างล่างนี่ก็เลยบ่มีหญ้านะครับ นี่ครับ เบิ่งไปครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งทั่วๆ ไฮ่ครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ไฮ่มันสำปะหลังคือเก่าคือเดิมครับ พาพี่น้องเข้าไฮ่มันครับ รายการ GP Channel ครับ นี่ครับ ใช้โฟร์ทรีนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดที่อยากได้แบบว่ามัน โอ้ งามๆ นะครับ เพิ่นว่านะครับ เฮ็ดจั่งใดนะครับ มันจั่งสิงามนะครับ ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใด ใส่ปุ๋ยตัวใด เพิ่นว่านะครับ นี่ครับ เป็นหยังหญ้าคือบ่มี เพิ่นว่าครับ นะครับ ก็คือ นี่ครับ ใบเริ่มจอดกันแล้วครับนี่ใบเริ่มติดกันแล้ว นะครับมันก็เลยบ่มีหญ้าเนาะนะครับเอาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับบรรยากาศช่วง นะครับบ่ายๆนะครับทักทายพี่น้อง นะครับหลายคู่หลายคนนะครับสู่หม่องสู่บ่อนที่ให้เกียรติติดตามนะครับผมรับชมนะครับรายการ GP Channel นำแน่ก็แล้วกันครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่นะครับผมให้เกียรติติดตามนะครับรับชมนะครับผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดมันที่สั่งสินค้าไปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเบิร์ดสู่ขู่สู่คนนะครับ นะฮะ สู่ขู่สู่คนนะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังแล้วครับนะมันข่อยคือบ่ใหญ่บ่งามเพิ่นว่านะครับผม อยากแนะนำครับพี่น้องถ้าไปใส่ปุ๋ยครับ ถ้าไปใส่ปุ๋ยก็งามอยู่ดอกครับแต่ว่าปุ๋ยราคานี่มันแพงครับ บ่แม่นว่าปุ๋ยบ่ดีนะครับปุ๋ยดีครับแต่ราคามันแพงครับ กลับมาเปรียบเทียบกับโฟที่นี่ครับซองหนึ่ง600ฉีดได้อยู่20ไร่ครับ20ไร่เนี่ยนะครับซองน้อยๆนี่ครับ ผสมกับน้ำนะครับได้800ลิตรนะครับพี่น้อง ผสมกับน้ำได้800ลิตรนะครับนี่ถ้าเป็นฉีด3เทื่อได้อยู่6ไร่นะครับ6ไร่เนาะนะครับ ฉีด3เทื่ออยู่6ไร่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะจากบริษัท A4S นะครับพี่น้องที่สนใจสั่งซื้อได้ครับของแท้แน่นอน 100% ซื้อหลายกับแถมครับพี่น้องครับบ่เบาหลายใหญ่ห่าง นะครับจวดพี่น้องนี่ภาพเบิ่งครับ นี่นะครับผมพื้นที่ประมาณ10ไร่ครับวันนี้กับเกษตรศาสตร์ยักษ์มาเบิ่งปีนี้ครับ สิเอาไร่ละ15ตันให้เบิ่งนี่ครับใส่ตัวเดียวนี่พอจบนะครับ กับสูตรระเบิดหัว นะครับพี่น้องสอบถามมาว่า สูตรระเบิดหัวนี่ต้องใส่อีหยังเพิ่นว่า นะครับสูตรระเบิดหัวนี่ต้องใส่เป็น ตัวใดนะครับสูตรระเบิดหัวนี่จะเป็นอะมิโนแบคนะครับอะมิโนแบค นะครับเป็นอะมิโนแบคนะครับนะครับอะมิโนแบคนี่คือหยังก็คือเป็นปุ๋ยนะครับเร่งการเจริญเติบโตของหัวมันสำปะหลัง นะครับเป็นของหัวมันสำปะหลังเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังของเฮานี่มีแป้ง นะครับมีแป้งนะครับแล้วก็น้ำหนักดีนะครับเพิ่มผลผลิตให้พี่น้อง นะครับโดยเฉพาะครับคนที่มีพื้นที่น้อยๆครับนะฮะ คนที่มีพื้นที่น้อยๆอย่างเช่นว่ามีดินน้ำหัวไร่ไปนาดินบ่หลายดินบ่หลายพี่น้องแห้งสมควรที่จะดูแลรักษาดีๆครับเพราะ นะครับดินเฮาน้อยเฮาก็ต้องฟ้าวครับ ฟ้าวบำรุง ฟ้าวเร่งให้มันได้หลายๆนะครับบ่นับจำนวนต้นครับ บ่นับจำนวนต้นอันนี้เฮาคือนับจำนวนหัวครับน้ำหนักอย่างเดียวพี่น้องอย่าไปสนใจว่าต้นน้อยต้นหลายครับเอาน้ำหนักอย่างเดียวนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับว่า เฮาขายนะครับผมขายมันสำปะหลังเนี่ยนะครับพี่น้องเฮาขายมันสำปะหลังนี่เฮาบ่ได้ขายลำนี่พี่น้องเฮาขายหัวมันนะครับขายหัวมันนี่หมายถึงว่า ขายน้ำหนักนะครับ สิหัวน้อยหัวหลายบ่สำคัญครับขอแค่ว่าน้ำหนักดีนะครับก็คือต้องใส่สูตรระเบิดหัวนะครับผมสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับพี่น้องที่สนใจก็อย่าลืมครับ1ซอง 600 บาทนะครับ ฉีดได้ 20 ไร่นะครับ 20 ไร่นะครับผม นะฮะ หนึ่งซองนะฮะ 600 บาท ฉีดได้ 20 ไร่นะครับ สามซองนะฮะ 1,500 บาท ถืกลงมาเรื่อยครับ สามซอง 1,500 บาทครับ หนึ่งกล่องครับ มีอยู่ 10 ซอง 4,500 ครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ ถ้ารับอยู่หัวคันไดเฮือนครับพี่น้องครับ ถ้ารับอยู่หัวคันไดเฮือนเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสดๆ อยู่กลางไฮ่ครับ ซื้อหนึ่งกล่องพี่น้อง 10 ซอง แถมเสื้อพี่น้องไปใส่นะครับผม กันแดดได้พร้อมนะครับ ใส่แล้วก็หล่อรวยนะครับ รวยย้อนหยังล่ะวะติ รวยย้อนขุดมันครับ <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนครับ ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทางภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกครับ มื้อนี้อยู่กับรายการ GP Channel อยู่กับบ่าวกอบแก็บนครอุบลนะครับ ทักทายพี่น้องครับ แล้วก็ฝากสินค้าไว้นำแน่นะครับ โฟร์ทรีครับพี่น้องครับ อยากให้มันสำปะหลังงาม ใหญ่ ยาว หัวดกหัวใหญ่ ขายได้มันสำปะหลังราคาดีครับ ปีนี้ครับ ขอให้พี่น้องครับใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีครับพี่น้อง บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าครับ อยากให้พี่น้องไปลองเบิ่งครับ ซองละ 600 ครับ นะครับ ใส่ข้าวก็งาม ใส่มันก็งามครับ ใส่ฉีดมันอยู่นี่ครับผม งามฮอดอ้อยพุ้นพี่น้องพุ้น อ้อยก็งาม งามฮอดกกยูคาพุ้นครับ <laughs> กกยูคาก็งามครับ <laughs> โอ้ย นะครับ เอา นะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันครับ กับรายการ GP Channel ครับ เว้าเรื่องเกษตรนะครับ พูดถึงเรื่องมันสำปะหลังครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ฝากกดติดตามนำแน่ก็แล้วกันครับ ตอนนี้ครับ ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กนำแน่ก็แล้วกันครับ กับคนติดตาม 13,000 กว่าคนนะฮะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ และก็ทางช่องยูทูบครับ 7,000 กว่าคนนะครับ สิขึ้น 8,000 แล้วนะฮะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ แล้วนะครับ FC หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนที่ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เด้อว่าซั่นนะครับผม ข้อยซื้อไปแล้วนี่เจ้าต้องนะฮะผม ฟ้าวส่งนะครับ <laughs> ข้อยสิเอามาฉีดเพิ่นว่านะครับผม เอานะครับ บ่ว่ากันครับพี่น้องครับ เอานะครับ ฝากโปรโมชั่นครับ สำหรับโฟร์ทรีครับ เป็นสิ่งที่ดีแนะนำพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนครับ ผู้ที่นะครับ ปลูกไฮ่ปลูกมัน ผมเชื่อว่าคนที่เบิ่งอยู่นี่ครับผม ปลูกมันกันเบิดสู่คนครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่างครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับผม